สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินกันเช่นเคยนะคะ บรรยากาศที่ร่มรื่นค่ะทุกท่านน่าอยู่นะคะ บรรยากาศอยู่ในชุมชนด้วยนะคะ ไม่เงียบเหงาค่ะ แต่ว่ามีความเป็นส่วนตัวค่ะล้อมรั้วเรียบร้อยนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านต้นธงชัย นาป้อใต้ จังหวัดลำปางค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน ขนาด 218 ตารางวานะคะ ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย 1 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 โรงจอดรถ ราคาสุดพิเศษ 1,190,000 บาท ไม่ต้องดาวน์ ไม่ต้องมีคนค้ำ สามารถยื่นกู้ได้ทุกอาชีพเลยนะคะ นัดชมบ้านลูกค้าสามารถนัดด้วยตนเองได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดล่วงหน้า 1 วันนะคะ ก่อนเดินทางไปชมพื้นที่จริงค่ะ บ้านห้อมสุข บ้านเมืองลำปางนะคะ บรรยากาศแบบสไตล์บ้านสวนแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อทักไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ แอดมินนำเสนอเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ